เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมให้ชมเหรียญขององค์เกจินะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูง เทพเจ้าแห่งด่านขุนทดและเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมานะครับ นั่นก็คือ องค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้คือเหรียญหลวงพ่อคูณหลังพญาภักดีชุมพลหรือเจ้าพ่อพญาแลนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้นะครับ ประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ จับธนบัตรนะครับ มือของท่านจับธนบัตรจะเรียกข้อความรุ่นคูณให้ลาภธรรมปราบมารนะครับ ด้านล่างจะเรียกข้อความหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมขนาดเล็กและมีห่วงด้วยนะครับ ผมพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญจารึกข้อความจังหวัดชัยภูมิ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ เหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปี สามแปด และมีรูปของพญาภักดีชุมพลหรือเจ้าพ่อพญาแลอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับ นั่งบนแท่นนะครับ อ่าแล้วก็มีลายไทยลายกนกอยู่สองด้านจารึกข้อความพญาภักดีชุมพล หรือแลนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเดิมๆนะครับง่ายๆ แท้ๆผ่านประสบการณ์แต่เป็นเหรียญที่มีความคมชัดมากๆ และสวยมากๆ และก็ได้รับความนิยมมากๆครับ เพราะเป็นเหรียญหนึ่งในรุ่นเหรียญที่หายาก แล้วขององค์หลวงพ่อคูณนะครับ และเป็นเหรียญที่สำคัญนะครับ เพราะว่ามีบุคคลสำคัญสองบุคคลได้แก่องค์หลวงพ่อคูณนะครับ อยู่ด้านหน้าเหรียญได้พญาภักดีชุมพลหรือเจ้าพ่อพญาแลของจังหวัดชัยภูมินะครับ ที่ชาวชัยภูมิให้ความเคารพศรัทธาท่านนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความงดงามคมชัดมากๆนะครับ เอฟ ซี ดูแค่นี้ก็ผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดมากนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจจริงๆนะครับ อยากจะเช่าบูชาจริงให้รีบติดต่อด่วนนะครับ เนื่องจากเหรียญในรายการนี้มีจำกัดนะครับ ขอบคุณครับ